โยสวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับ Ender Gaming ที วี วันนี้เราจะมารีวิว เอ่อเกม Ammo Ammo io ได้เกม Ammo S แล้วนะครับ นี่ครับเกมเกม
โอ้ยไม่เคยเล่นหรอก
เอาเหี้ยมายุ่งครับ
นี่เนี่ยตรงหัวหนึ่งทีมันใส่ ไอ้ก็ระวังโดนยิงโดนยิงก็ตั้งหลายนะจะไม่รู้สึกตัว เยอะ
ก็มันมันไม่ได้ก็เราไม่ใช่รถถังจริงๆไงถ้าเกิดชีวิตจริงก็คงรู้ตัวไปนานแล้ว นะครับตบตรงนี้กัน โหลดฟรีนะครับ ไม่ต้องห่วงใน Play Store Play Store น่าจะไม่มีเนาะหรือว่ามี จะไม่ได้ อ่าฮะเนี่ยแนะนำให้เรื่องนี้ครับ เนี่ยปืนกล ยิงแรงครับ เคยเห็นคนติดอันดับหนึ่งมาเพราะเกมนี้ครับไอ้ ไอ้ปืนนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะมีเสียงแทรกเลยนะครับ มันก็ไม่เสียงทีวีไงถ่ายตอนดึก เนาะดึกหน่อย <laughs> อันดับสองอย่างรวดเร็ว เจ้าพวกอ่อนๆเดทไปซะ <laughs> โทษทีโทษทีนะครับที่เปิดไอไปเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ตายซะ <laughs> อันดับหนึ่งมาแล้ว ตายไป ตายซะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน อาจจะแซ่บไปหน่อยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ